ในระบบราชการในส่วนของหน่วยงานนี่มันจบแล้วนะครับ ยุติแล้วนะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ไม่เห็นด้วยไปไหนครับ ศาลปกครองคือที่พึ่งสุดท้ายครับ ในกรณีที่ผู้อุทธรณ์ครับ ไม่เห็นด้วยกับคำวินิจฉัยของกพคครับทำยังไงดี นักศึกษาบางคนยกมืออาจารย์หนูขอตอบค่ะ หนูตอบว่าทำอะไรไม่ได้ครับ เพราะอาจารย์บอกว่าสิ้นสุดแล้ว อาจารย์บอกกพคมีมติอย่างไรคือจบแล้วคือสิ้นสุดแล้ว เพราะนั้นทำอะไรต่อไม่ได้ ผิดครับ คำว่าทำอะไรต่อไม่ได้ ยุติแล้ว นะ ในที่นี้เนี่ยหมายความว่ายุติในฝ่าย ปกครอง ในฝ่ายภายในจบแล้ว ไม่มีการร้องเรียนขึ้นไปยังนายกรัฐมนตรีแล้วทำไม่ได้แล้วจบสิ้นแล้ว นะเพราะอย่าลืมนะกพคใหญ่ก็จริงแต่คนที่ใหญ่ในประเทศ ในระบบราชการคือนายกครับจบแล้วร้องเรียนไปที่นายกรองนายกทำไม่ได้ครับ ทำได้คือยังไงครับ วิ่งออกนอกฝ่ายของตนครับไปไหนครับศาลปกครอง เพราะฉะนั้นคำว่าสิ้นสุดยุติลงแล้วเนี่ยหมายถึงยุติภายในหน่วยงานนั้นๆครับ เพราะสุดท้ายแล้วการจะสิ้นสุดในทางกฎหมายนั้น ต้องไปจบที่ศาลปกครองสูงสุดครับ เข้าใจตรงกัน เพราะฉะนั้นเมื่อเราไม่เห็นด้วยครับกพคมีมติแล้วเราไม่เห็นด้วยตามมติคปคเราจะอุทธรณ์ต่อกพคต่อไปอีกไม่ได้ครับ เราต้องเอาเรื่องนี้ครับไปฟ้องศาลปกครองครับเพื่อให้ศาลปกครองมีคำวินิจฉัยคำวินิจฉัยของศาลปกครองนะ ซึ่งเป็นศาลปกครองสูงสุดนั่นแหละเป็นที่สุดทุกอย่างแล้วจบแล้วจริงๆจบหมดเลยนะครับอ้าวดูต่อ อำนาจของกรรมการวินิจฉัยอุทธรณ์ครับกพคในการพิจารณาวินิจฉัยอุทธรณ์เนี่ยกพคเนี่ย มีอำนาจดังนี้ฮะหนึ่งไม่รับอุทธรณ์ ยกอุทธรณ์ มีคำวินิจฉัยให้แก้ไขหรือยกเลิกคำสั่งลงโทษ ให้เยียวยาให้สมบูรณ์หรือดำเนินการไปเพื่อประโยชน์แห่งความยุติธรรม แปลว่าคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมหรือกพคเนี่ยจะไม่รับเรื่องอุทธรณ์ก็ได้ อาจจะมองว่าอุทธรณ์นี้ไม่เป็นสาระครับ เพราะฉะนั้นไม่รับครับปัดตกไปเลยยกอุทธรณ์ ยกอุทธรณ์แปลว่าอะไร ยกฟ้องแปลว่าอะไร ยกฟ้องแปลว่ารับเข้ามาแล้วครับ ยกอุทธรณ์แปลว่ารับเรื่องเข้ามาแล้วครับ แล้วแต่จากการอ่านเรื่องแล้ว มันไม่มีมูลเหตุครับ เพราะนั้น จึงยก อุทธรณ์ออก ยกทิ้งไปเลย แต่ถ้าไม่รับนี่คืออ้าวเหมือนอาจารย์ยื่นกระดาษให้นักศึกษา นักศึกษานักศึกษายื่นมา อาจารย์ดูแล้วมันไม่มีเหตุที่จะยื่นเข้ามาอาจารย์ปัดทิ้งนี่คือจบยังไม่ได้อ่านเลยนะครับแต่ปัดแล้ว แต่รู้แล้วว่ามันมาโดยไม่ชอบ แต่ถ้ายกนี่คืออาจารย์รับกระดาษของนักศึกษามาแล้วนะอาจารย์อ่านดูแล้วแล้วมันไม่เป็นไปตามเหตุที่กฎหมายให้อำนาจไว้ อาจารย์ก็ยกฟ้องครับ หรือยกอุทธรณ์ตรงนี้นี่คือยกนะครับ อันที่สามนะก็คือ กพคก็มีคำสั่งแก้ไขเยียวยาไม่ให้ออกหรือให้ดำรงตำแหน่งอะไรก็ว่ากันไปแล้วแต่จะใช้ดุลพินิจ อ่ะ ดูต่อครับการคัดค้านกรรมการวินิจฉัยอุทธรณ์เราเห็นว่ากรรมการผู้ที่จะมาทำหน้าที่ ในการวินิจฉัยอุทธรณ์ของเราเนี่ยเราไม่เห็นด้วย เราก็สามารถคัดค้านได้ครับ อย่างเช่นกพคครับมีมติแต่งตั้งคณะกรรมการวินิจฉัยอุทธรณ์ครับให้นาย เอ ครับมาเป็นกรรมการร่วมด้วยในคณะกรรมการนี้ครับนักศึกษาไม่อยากให้นาย เอ ครับมาเป็นกรรมการ นักศึกษาสามารถคัดค้านได้ครับแต่การคัดค้านของนักศึกษาจะต้องมีหลักดังนี้ครับหนึ่ง นาย เอ นั้น รู้เห็นเหตุการณ์ในการกระทำความผิด ที่ผู้อุทธรณ์ถูกลงโทษหรือถูกสั่งให้ออกจากราชการ สอง เขามีส่วนได้เสียครับ ในการกระทำผิดวินัยที่ผู้อุทธรณ์ถูกลงโทษหรือสั่งให้ออกถูกสั่งให้ออก สาม มีสาเหตุโกรธเคืองกับเราฮะกับผู้อุทธรณ์ สี่ เขาเป็นผู้ถูกกล่าวหาหรือเป็นผู้เคยเป็นผู้บังคับบัญชาที่สั่งลงโทษเราหรือสั่งให้ออกจากราชการ ห้าครับ เขาเป็นผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการดำเนินการทางวินัยแล้วก็สั่งให้ออกจากราชการ หกครับ เขามีความเกี่ยวพันทางเครือญาติหรือทางการสมรส กับบุคคลตามที่อาจารย์กล่าวมาในข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่นั่นน่ะ เหล่านี้ครับ เราสามารถแจ้งต่อประธานกพคคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมได้เลยว่า กรรมการคนนี้ไม่มีความเป็นธรรม อาจจะพิจารณาของเราด้วยความเอ็นเอียงครับเพราะฉะนั้นจึงคัดค้านเขาครับไม่ให้เขาเข้ามาเป็นกรรมการในการพิจารณาได้ ไม่เข้ามาวินิจฉัยอุทธรณ์ของเราได้ นะครับ อ่ะ ดูเรื่องต่อมาครับ การร้องทุกข์ การร้องทุกข์เนี่ย เป็นกระบวนการนะครับที่จะรับรองสิทธิของข้าราชการอีกประการหนึ่งครับ ซึ่งเป็นกรณีที่แยกออกมาจากการใช้สิทธิอุทธรณ์ เพราะฉะนั้นการร้องทุกข์จึงไม่เหมือนกับการอุทธรณ์ การร้องทุกข์นี้เป็นนกลไกอย่างหนึ่งนะ ที่เป็นการให้หลักประกันแก่ข้าราชการเหมือนกันครับ เหตุแห่งการร้องทุกข์คืออะไรฮะ เหตุแห่งการร้องทุกข์ก็คือข้าราชการพลเรือนสามัญผู้นั้นนะครับมีความคับข้องใจครับอันเกิดจากการปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติหน้าที่ฮะ ของตนนะ ต่อผู้บังคับบัญชาครับและเป็นกรณีที่ไม่อาจอุทธรณ์ได้ตามหมวดเก้าในเรื่องของการอุทธรณ์อาจจะไม่เข้าเหตุแห่งการอุทธรณ์ครับพอไม่เข้าเหตุแห่งการอุทธรณ์เขาอุทธรณ์ไม่ได้ครับแต่เขาสามารถใช้ช่องทางอีกช่องทางหนึ่งได้ก็คือการร้องทุกข์ซึ่งคนที่มีอำนาจในการพิจารณาในเรื่องในการร้องทุกข์นั้นนะครับแบ่งเป็นสองกรณีกรณีที่หนึ่งครับ การร้องทุกข์ที่เกิดเหตุจากผู้บังคับบัญชาครับ ให้ร้องทุกข์ต่อผู้บังคับบัญชาชั้นเหนือขึ้นไป โดยหลักและเหตุผลครับนักศึกษาเข้าใจได้อย่างนั้นจริงๆครับ นักศึกษามีเรื่องกับผู้บังคับบัญชาของตัวเองครับ จะให้ไปร้องทุกข์ ว่าทะเลาะกับผู้บังคับบัญชาของตัวเองร้องทุกข์ต่อผู้บังคับบัญชาตนเองมันเป็นไปได้ไหม ไม่ได้ครับ เราต้องร้องทุกข์ ผู้บังคับบัญชาตัวเองเนี่ย ต่อผู้บังคับบัญชาที่เหนือกว่าผู้บังคับบัญชาของตัวเองอีกขั้นหนึ่ง ให้เขาพิจารณาให้ว่าเรามีปัญหากับหัวหน้างานอย่างนั้นอย่างนี้ กรณีที่สองครับ การร้องทุกข์ในกรณีที่เหตุเกิดจากหนึ่ง หัวหน้าส่วนราชการครับระดับกรมที่อยู่ในบังคับบัญชานะหรือรับผิดชอบการปฏิบัติราชการขึ้นตรงต่อนายกรัฐมนตรี หรือต่อรัฐมนตรี สอง ร้องทุกข์เหตุเกิดจากปลัดกระทรวง สามร้องทุกข์ต่อรัฐมนตรีเจ้าสังกัดสี่ร้องทุกข์เหตุเกิดจากนายกรัฐมนตรี สี่ประการที่อาจารย์พูดเมื่อครู่นี้ครับเวลาเราร้องทุกข์ ร้องไปที่ไหนครับ คณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมหรือกพคครับ เพราะฉะนั้นแบ่งได้เลยนะ ถ้าเราจะร้องทุกข์ผู้บังคับบัญชาของเราเนี่ยให้เราร้องทุกข์ไปที่ผู้บังคับบัญชาที่เหนือกว่าผู้บังคับบัญชาของเราหนึ่งขั้น แต่ถ้าเราจะร้องทุกข์ต่อพวกหัวหน้าส่วนที่อยู่ในกรมพวกปลัดกระทรวงพวกรัฐมนตรีพวกนายกรัฐมนตรีเนี่ย ถ้าเราทะเลาะกับเขาเนี่ยเราหรือเรามีเหตุใดๆก็ตามนะครับ ให้เราร้องทุกข์ต่อกพค กไก่พอผานคอควาย คณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรม เมื่อคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมเนี่ยเขาได้พิจารณาและก็วินิจฉัยเรื่องร้องทุกข์ประการใดแล้วนะครับ ให้หัวหน้าส่วนนะครับราชการระดับกรม นะ ให้ปลัดกระทรวง ให้รัฐมนตรีเจ้าสังกัดให้นายกรัฐมนตรีแล้วแก่กรณีในสี่ข้อที่อาจารย์พูดถึงเมื่อครู่นี้ครับ ดำเนินการให้เป็นไปตามคำวินิจฉัยของกพคครับ เพราะฉะนั้นทุกคนต้องทำตามกพคสั่ง แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ไม่เห็นด้วยตามที่กพคสั่งครับ ในระบบราชการในส่วนของหน่วยงานนี่มันจบแล้วนะครับ ยุติแล้วนะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ไม่เห็นด้วยไปไหนครับ ศาลปกครองคือที่พึ่งสุดท้ายครับ ต้องร้องต่อศาลปกครองนะครับภายใน เก้าสิบ วันนับแต่วันที่ได้ทราบหรือถือว่าได้ทราบคำสั่งของกพค นะครับ อำนาจการพิจารณาเรื่องร้องทุกข์ของกพค เหมือนกันครับคล้ายๆกับอำนาจในการวินิจฉัยอุทธรณ์อำนาจในการพิจารณาเรื่องร้องทุกข์ก็เหมือนกันครับกพคก็มีอำนาจที่จะไม่รับเรื่อง ร้องทุกข์ หรือยกคำร้องทุกข์ หรือมีคำวินิจฉัยหรือสั่งให้แก้ไขสั่งให้เยียวยาให้แก่ผู้ที่ร้องทุกข์ หรือดำเนินการเพื่อประโยชน์แห่งความยุติธรรมต่อมาครับการคัดค้านกรรมการวินิจฉัยร้องทุกข์ หลักการเดียวกันกับการคัดค้านกรรมการวินิจฉัยอุทธรณ์ครับ หลักการเดียวกันครับมาดูหลักการเนี่ย การคัดค้านกรรมการวินิจฉัยร้องทุกข์ครับมาดูหลักการที่หนึ่งเมื่อเขาอ่ะ เป็นผู้บังคับบัญชา ผู้เป็นเหตุให้เกิดความคับข้องใจครับหรือเป็นผู้อยู่ใต้บังคับบัญชาของผู้บังคับบัญชาดังกล่าวครับเห็นไหมฮะหลักการเดียวกัน สองครับเป็นผู้มีส่วนได้เสียในเรื่องราวที่ร้องทุกข์สามมีสาเหตุโกรธเคืองกับผู้ร้องครับสี่มีความเกี่ยวพันทางเครือญาติทางการสมรสกับบุคคลตามข้อ หนึ่ง สอง สามที่อาจารย์กล่าวมาครับ แบบนี้ครับเรามีหน้าที่เราเป็นผู้ร้องทุกข์นะครับเรามีหน้าที่ต้องแจ้งต่อประธานกพคครับเพื่ออะไรครับให้ประธานกพคเนี่ยถอนตัวเขาเนี่ยออกจากการพิจารณาเรื่องร้องทุกข์ นะฮะ หลักการเดียวกันครับ เพราะฉะนั้นครับ สิ่งที่อาจารย์สอนนักศึกษามาในวันนี้เป็นเรื่องในการอุทธรณ์นะครับ ฮะเป็นเรื่องการอุทธรณ์นะ การคัดค้านครับการร้องทุกข์ครับการออกจากราชการครับ เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ของการเป็นข้าราชการพลเรือนครับ นักศึกษาจะได้รู้ถึงสิทธิหน้าที่ของตัวเองนะครับในวันหนึ่งวันใดที่ต้องไปปฏิบัติเป็นข้าราชการ พลเรือนนะครับ สำหรับวันนี้นะอาจารย์ก็ขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ขอให้นักศึกษาโชคดีนะครับสำหรับการสอบนะครับ ขอให้ได้เกรด เอ นะครับทั้งหมดนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ